คุณนครถนอมทรัพย์หรือว่ากุงกดินนะครับกำลังร้องเพลง เพชรตาแมวนะครับ อยู่ในหนังเรื่องเพชรตาแมว ฉากนี้ถ่ายทำที่สถานบันเทิงที่สมัยก่อนเรียกว่าเป็น ดาราคลับนะครับหรือว่าดาราคลับนั่นแหละครับ เป็นหนังที่สร้างโดยพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการนะครับ แล้วก็ให้คุณประดิษฐ์กัญจารึกนั้น เป็นผู้ที่กำกับการแสดงเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องบทประพันธ์แล้วก็เรียกว่าผูกพันกับหนังแบบนี้มานานนะครับวันนี้เราจะพาไปดูสถานที่ ถ่ายทำหนังในเรื่องนี้แหละครับ สถานที่ที่ดูอยู่นี้ก็คือที่โรงพยาบาล จังหวัดระนองนะครับ หนังเรื่องเพชรตาแมวนั้นเข้าฉายเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปี 2515 ที่ โรงหนังเฉลิมเขตนะครับตัวละคร ที่เป็นนักแสดงจะมีอยู่3ตัวในฉากนี้นะครับเรียกว่า3คนกันแล้วกันไปเรียก3ตัว พระเอกครับคุณไพโรจน์ใจสิงห์ มากับคุณถนอมนวลอนันต์ จะมาตามหานางเอก <laughs> จริงๆไม่เรียกว่าตามหานางเอก มาตามหาคนที่ชื่อบุษยรัตน์นะครับซึ่งก็คือ คนที่แสดงโดยคุณนายนาชีวนันท์เป็นพยาบาลนะครับเพื่อที่จะ เอาเข้าวังนะครับไปพูดถึงเรื่องเพชรตาแมวนะครับ ก็มาตามหาที่ระนองนะครับหนังก็ยกกองไปถ่ายทำที่ระนอง แล้วก็ไปถ่ายที่โรงพยาบาลระนองแบบนี้แหละครับ นี่ครับคุณถนอมนวลอนันต์ แต่ว่าเห็นทีแรกนี่ยังไม่รู้ว่าคนนี้จะเป็น เป้าหมายที่ตัวเองต้องการหรือว่าจะเป็น บุษยรัตน์หรือเปล่านะครับชื่อบุษยรัตน์นะครับ นี่ครับดูผู้คนนะครับ นางเอกก็มีชายแปลกหน้ามามองก็กลัวนะครับ นี่ครับยืนรอจนออกมาจากห้องพยาบาล แต่ว่าในห้องพยาบาลนั้นไม่แน่ใจว่าอาจจะใช่ที่ระนองหรือเปล่านะครับอาจจะจัดฉากถ่ายในกรุงเทพด้วยก็ได้นะครับ หนังสมัยก่อนก็ในลักษณะนี้นะครับออกไปโลเคชั่นต่างจังหวัดนี่จะ ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ถ่ายในกรุงเทพจะสะดวกกว่านะครับ ช่วงที่ ตามนางเอกนี่เราไปนางเอกก็จะผ่าน หลายที่นะครับในจังหวัดระนองซึ่ง เขาก็เลือกสถานที่สำคัญแบบนี้แหละครับนี่ครับ นี่คือสุสานเจ้าเมืองระนองนะครับที่ นางเอกนั้น หนีการตามล่าของพระเอก แล้วก็หลบเข้าไปในสุสานพระเอกก็ตามไปนะครับ หนังเขาก็เลือกเอาสถานที่ที่ เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดระนองนี่แหละครับ มาใช้ในการถ่ายทำจริงๆอาจจะยาวกว่านี้นิดหนึ่งแต่ว่าผมจะเน้นเป็นเรื่องของบรรยากาศ เป็นเรื่องของสถานที่นะครับก็เลยให้ดูในลักษณะเป็นภาพ กว้างๆนะครับบทสนทนา บางทีต้องยกออกก่อนนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปนะครับ นี่ครับวิ่งตามนะครับ สุสานเจ้าเมืองระนองนะครับ บางทีบางท่านถามว่าเอ๊ะทำไมรู้ว่าเป็นที่ใด บางทีรู้นี่ไตเติ้ลเขียนบอกนะครับสองก็คือดูจากภาพแล้วก็ไปพิมพ์ค้นหา สถานที่สำคัญนะครับ ก็จะปรากฏภาพในลักษณะ แบบนี้นะครับซึ่งตรงกับหนังก็เลยระบุได้ว่าเป็น สถานที่ใดในจังหวัดระนองนะครับ เป็นหนังค่อนข้างสนุกแล้วก็ มีความยาวนะครับเรื่องนี้นะครับ อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เข้าไปถ่ายทำนะครับ ก็คือที่ทั้งหมดนี้เดินอยู่นี่แหละครับ จริงๆนี่ ดูจากภาพแล้วเทียบภาพแล้วน่าจะเป็นอย่างที่เขียนไว้นะครับก็คือเป็น สะพานไม้แขวนนะครับที่บ่อน้ำร้อนรักษาวารินนะครับ นี่คือข้อมูลที่ไปค้นมาเจอนะครับ แล้วก็แต่ว่าตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นที่ใดนะครับก็ผ่านหลายที่นะครับเพื่อที่จะมาเจรจาตกลงกันว่า มาตามหาผู้หญิงที่ชื่อบุษยรัตน์นะครับเพื่อที่จะ ให้ไปเป็นทายาทที่จะรับ มรดกนะครับ แล้วคุณนายนาก็ตามเข้ากรุงเทพส่วนฉากในกรุงเทพนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังของวังละโวนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ถ่ายทำที่วังละโว ไปใช้ถ่ายทำที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังดูแล้วยัง สับสนเกี่ยวกับบ้านนะครับเพราะว่าที่คุณมานพอยู่ในบ้านนั้น ทรงของบ้านบางทีก็เปลี่ยนนะครับก็เลยไม่กล้าฟันธงเดี๋ยวจะผิดพลาดนะครับเพราะว่า สถานที่บ้านหลังที่เขียนชื่อไว้ในการถ่ายทำนั้น ยังไม่ค่อยคุ้นสำหรับคนดูหนังทั่วไปนะครับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ